เมื่อไรก็ตามที่คนยึดติดกับหลักการหรือความคิดของเขานะครับ เขาจะไม่เป็นอิสระได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ สัญญาเนี่ยมันออกยากนะครับ เมื่อเรียนรู้ก็จำนะจำแล้วก็คิดว่านั่นคือความรู้ของตัวเองนะฮะเมื่อเขารู้แล้วเขาก็จะคิดว่าสิ่งเขาที่เขารู้นั่นน่ะถูกต้องแล้วนะครับ เมื่อใครมีพูดขัดแย้งหรือมีคนขัดแย้ง เขาก็จะมองว่าสิ่งนั้นผิด จริงๆด้วยหลักแก่นธรรมะเนี่ยแก่นธรรมเนี่ย ไม่มีอะไรผิดถูกนะครับ ไม่สามารถที่จะยึดกับหลักการได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงหลงความรู้กันเยอะนะคนหลงความรู้กันเยอะเพราะคิดว่าสิ่งตัวเองเรียนรู้มานั่นนะถูกต้อง ก็ไม่ผิดนะครับ มันก็ถูกต้องนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันถูกต้องนั่นนะเราก็อย่าไปยึดเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมีคลิปอ่าเป็นคลิปเสียงนะครับ จากภาพยนตร์นะครับ จากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ตอนที่พระพุทธเจ้าสนทนาธรรมกับสัญชัยปริพาชกนะครับ รู้สึกว่าผมเคยจะเอามาให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าจะให้มาดูดูซ้ำใหม่อีกรอบนะครับว่าเพราะเห็นว่ามันตรงกับกระแสทุกวันนี้นะครับ กระแสกับการติดความรู้นะฮะและไม่สามารถที่จะปล่อยวางความรู้ได้ยึดความรู้เป็นของตนนะครับ เอาเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ แล้วก็ฟังจบแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ มานั่งสนทนาธรรมกันนะฮะจะอธิบายให้ฟังว่ามันทำไมถึงยึดติดแล้วทำไมมันถึงปล่อยไม่ได้นะครับ ไปฟังครับ
ท่านเชื่อว่าท่านน่ะเป็นผู้ไม่เชื่ออย่างนั้นหรือ
มันก็แค่คำพูดพลิกแพลง
ไม่ใช่ มันคือกลของจิตใจท่าน
ข้าไม่ได้ถามเรื่องความเชื่อหรือความไม่เชื่อของข้า ข้าถามว่าหลักการของท่านคืออะไร
เมื่อไรก็ตามที่คนเรายึดมั่นกับหลักการในชีวิตของเขาและเมื่อนั้นแล้วเขาก็จะสูญเสียอิสรภาพ เขาจะกลายเป็นคนที่ยึดติด เขาจะคิดว่า หลักการของเขานั้น ถูกต้องทุกอย่าง และความเชื่อของตัวเองนั้นถูก ส่วนที่เหลือ ไม่ใช่เรื่องจริง และ เมื่อเราเสียอิสระทางความคิด เราจะยึดติดกับความคิดเดียว มนุษย์เรา ก็จะยิ่งทุรนทุราย เป็นจุดเริ่มต้น ของความดิ้นรนและความขัดแย้ง
เป็นไงบ้างครับฟังแล้ว เห็นไหมครับ ท่านสัญชัยปริพาชกเนี่ย ก็คืออาจารย์ของท่าน โมคคัลลานะกับพระสารีบุตรนั่นแหละฮะ ก่อนที่ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะจะมา เจอพระพุทธเจ้าท่านก็อยู่กับ อาจารย์สัญชัยปริพาชกมาก่อนนะครับ ท่านสัญชัยปริพาชกเนี่ย ยังติดข้อ ติดความรู้ติดกับหลักการนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่มีความรู้เนี่ย เขาจะยึดติดกับหลักการยึดติดกับความรู้นะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าไอ้ความรู้ที่ ที่รู้มาเนี่ยมันผิดนะครับมันถูกนั่นแหละ เพียงแต่ว่า รู้แล้วก็ไม่สามารถที่จะละละสลัดความรู้นั้นได้นะฮะ สลัดความคิดตัวนั้นได้ ก็เลยจมอยู่กับความรู้นะฮะสลัดไม่เป็นนะครับ เห็นไหมครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าคุยกับ สัญชัยปริพาชกนะฮะ ว่าคนเราเมื่อไรก็ตาม ที่เขายึดติดกับหลักการ ที่เขาได้เรียนรู้มา เหมือนทุกวันนี่แหละฮะ ทำไมเขาถึงถกถกเถียงกัน ไม่จบไม่สิ้นก็เพราะ ไอ้ตัวหลักการนี่แหละคิดว่าตัวเองถูก พอคิดว่าตัวเองถูกก็ พอมีคนพูด ไม่ตรงกับที่ตัวเองได้เรียนมาก็ บอกว่า คนนั้นพูดไม่ถูกคนนั้นผิด นะฮะ เพราะไปยึดติดกับหลักการ นะฮะ นี่แหละตัวนี้ที่ไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นกันได้ เพราะตรงนี้แหละครับ ถ้าเข้าใจสักนิดหนึ่งสะกิดใจสักนิดเดียวว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดเนี่ย สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนชี้หรือ คัมภีร์พระไตรปิฎกอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นแค่แพ ทำให้เราข้ามฝั่ง นั่นแหละฮะแค่นี้เราจะไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันเลยนะครับธรรมะ ที่มันนั่งถกเถียงกันเพราะอะไรมันอวดความรู้กัน ว่าสิ่งนั้นน่ะถูกสิ่งนั้นผิดนะฮะ ความจริงเมื่อถึงที่สุดเนี่ยมันไม่มีอะไรถูกผิดเลย แต่มันต้องเจอภาวะสภาวะตรงนั้นจริงๆนะครับ ถึงจะพูดได้ว่ามันไม่มีอะไรที่จะ ถูกจะผิด นั่นนะฮะ แต่เรื่องทางโลกก็พูดกันไปถูกผิดนะฮะ แต่แก่นธรรมจริงๆเนี่ยมันต้องสลัดหมดเลยไอ้ความรู้ทางโลกเนี่ย เมื่อไรก็ตามที่เรายึดติดกับ ความรู้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางได้นะครับ นี่แหละฮะ มันถึงต้องมีวิธีการที่จะ มีครูบาอาจารย์ที่จะ ชี้ให้เห็นออกจากไอ้ความ คิดปรุงแต่งหรือความรู้สัญญาเนี่ยออกมานะครับ เมื่อไรก็ตามยังยึดติดอยู่กับสัญญาเนี่ยไม่มีทางที่จะ หลุดพ้นได้เลยนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองนั่นแหละอัตตาสูงมากนะฮะ ธรรมะคือละอัตตานะฮะ ละความเป็นตัวกูของกูเนี่ย แต่ทุกวันนี้เราอะไรครับ ของกูหมดเลยเห็นไหมฮะ ใครพูดอะไรไม่ได้เลยนะฮะผิดนะ ใครพูด ขัดแย้ง ผิดหมดนะฮะ นี่แหละฮะ เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่สามารถที่จะสลัด ความรู้หรือสลัดไอ้ ปัญญาทางโลกที่เราเรียนมาได้นี่ไม่มีทางจบครับธรรมะ ท่านก็จะอวดรู้กันอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าใคร มีอำนาจวาสนามีบารมีมากกว่าก็จะข่มอีก อีกฝ่ายหนึ่งเห็นไหมฮะ แบ่งฟักแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน ทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมะหรอกครับที่มาเถียงกันมันเป็นเรื่อง ทางโลกมันไม่ใช่ธรรมะนะฮะ มันเหมือนกับเอารุ่น พ่อรุ่นแม่มาเถียงกับรุ่นลูกมาสู้กับรุ่นลูกนะฮะ เห็นไหมฮะ เอาคนสองเจนมาทะเลาะกันเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เอาคนสองวัยมาทะเลาะกัน วัยรุ่นพ่อรุ่นแม่กับวัยรุ่นลูกมา ขัดแย้งกันนะฮะ ธรรมะไม่ต่างอะไรจากทางโลกหรอกครับเห็นไหมฮะ ไอ้ที่คุยกันขัดแย้งกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมะ ธรรมะมันไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันเลย โดยตัวของมันนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่เขา ถึงที่สุดแล้วเขาจึงเงียบเขาไม่มา ตอบโต้อะไรที่มันเป็น ขยะให้กับจิตของตัวเองแหละฮะ เขาเห็นเหมือน อะไรอ่ะ เขาแค่รู้อ่ะรู้แล้วเขาก็ไม่ได้เก็บมาคิดมาอะไรเห็นไหมครับ เขาก็ปล่อยผ่านเลย นั่นแหละถึงบอกว่ามันไม่มีความคิดก็ตรงนี้แหละ แต่มันจะถึงตรงนี้ได้มันก็ต้อง เข้าใจก่อนนะฮะ ไอ้ที่พูดมาน่ะถูกกันหมดนั่นแหละ อริยสัจสี่เนี่ยไตรลักษณ์อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยพูดกัน ได้หมดนั่นแหละแต่ก็ไม่เห็นจริงๆไงฮะไม่เห็นสภาวะจริงๆกัน มันพูดได้หมดแหละไอ้ท่องจำมาเนี่ยมันพูดได้หมด แต่ที่ไปเจอสภาวะจริงๆนั้นท่านจะพูดอะไรไม่ได้เลย นะฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้นะครับ ไม่ใช่พูดว่าจะเอา พูดเอาชนะกันหรือจะมาฟ้องร้องกันนะฮะ เห็นไหมไปพาดพิงคนอื่นก็โดนอย่างเงี้ย พูดธรรมะก็พูดไปอย่าไปพาดพิงคนที่สามเท่านั้นเองนะครับ ความจริงเนี่ยเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมานั่งถกเถียงกันเลยผมพูดหลายครั้งมาก นะครับ ทุกวันนี้คนเรา หลงอะไรกันครับหลงว่าตัวเองรู้ธรรม ท่านรู้ธรรมอะถูกแต่ยังไม่เข้าถึงธรรมไงฮะ แค่รู้ รู้โดยสัญญา แต่มันยังไม่สลัดสัญญาได้ เท่านั้นเองนะฮะ นี่แหละคนมาติดตรงเนี้ยเยอะนะ ติดความรู้มาติดชุมทางตรงนี้แหละเหมือน พระพุทธเจ้าคุยกับอัญญาโกณฑัญญะแหละเพราะว่าคนมาตายอยู่ มาจบอยู่ที่ชุมทางเนี่ยเยอะไปไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็เพราะมาติดกับไอ้ตัวสัญญาตัวความรู้นี่แหละ นะครับ ธรรมะจริงๆเนี่ยมันถึงต้อง เห็นความคิดแล้ว สลัดให้ได้ความคิดเกิดดับ สลัดตรงนั้นให้ได้ นี่แหละ มันถึงต้องเจอของจริงเนี่ยเจอของจริงท่านจะพูดอะไรไม่ได้เลย นะครับธรรมะ ครับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเย็นมากครับ ที่ขอนแก่นก็ ตอนเช้าก็สิบกว่าองศาเองนะครับ ก็ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ